รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
7-Eleven สแตมป์ป่วนสนุก ถึง 23 พฤศจิกายน 2566
ร้อยอาชีพพลิกฝันวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาที่เกาะยอจังหวัดสงขลา และตอนนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปพบกับเจ้าของกิจการ หนังปลากระพงขาวทอดกรอบตาเลทองครับ ซึ่งเขาว่ากันว่านะครับได้โอท็อป5ดาวประจำจังหวัดสงขลาเลยครับผม โอ้โห ถึงแม้ว่าจะเป็นของทานเล่นนะครับ แต่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแน่นอนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย สวัสดีครับพี่พี
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันเลยครับ
สวัสดีครับผมนายเมธาสิทธิ์ยอดสุรางค์ครับเป็นผู้ดูแลธุรกิจหนังปลากระพงขาวทอดกรอบตาเลทองรุ่นที่2ครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับเรามาเจอตัวจริงเสียงจริงแล้วครับ ก่อนอื่นอยากให้พี่พีเล่าประวัติให้ฟังหน่อยว่า เรามีจุดเริ่มต้นวิสาหกิจชุมชนได้ยังไงครับผม
ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อก่อนพ่อกับแม่ครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับยากุ้ง
ครับ
ครับแล้วทีนี้ก็คือเกิดล้มละลาย
อืม
แล้วก็ทีนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็คือสู้ต่อ
ครับ
ก็เลยหาเนี่ยครับ ก็คือใช้พยายามใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น
ครับ
ก็เลยได้มาเป็นหนังปลากระพงครับ
คือตอนแรกก็คือหาก่อนเลยว่าเอ๊ะจะทำอะไรดี
ใช่ครับ
อยู่ๆทำไมถึงปิ๊งไอเดียเป็นปลากระพงอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นปลาที่ขึ้นชื่อในจังหวัดสงขลาครับ
อืม
เป็นปลาที่ขึ้นชื่อในตำบลเกาะยอด้วย
อืม
ครับเราก็เลยเน้นที่จะชูวัตถุดิบในท้องถิ่นไปเลย
อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นมา แล้วมาก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนได้ยังไงครับ
ใช่ครับ ก็คือเริ่มจาก คุณพ่อคุณแม่ครับก็คือเริ่มผลิตมาแล้วก็ตอนแรกก็คือ
ครับ
ขายตามตลาดทั่วไป
อืม
ครับแล้วก็ทีนี้ก็ได้มาเป็นโอท็อป
ครับ
ครับผมก็เลยก่อตั้งเป็นวิสาหกิจขึ้นมาโดยใช้ ก็คือพนักงานก็คือเป็น ญาติพี่น้องกัน ก็คือ
อืม
สร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวด้วยแล้วก็วัตถุดิบก็จะใช้
ครับ
เนี่ยตาม ท้องทะเลที่เราหาได้ครับ
แล้วลักษณะของผลิตภัณฑ์นี้มีอะไรบ้างครับ
ถ้าขึ้นชื่อเลยก็จะต้องเป็นหนังปลากระพงครับ
หนังปลากระพงเออได้ข่าวว่าเป็นปลากระพงขาวด้วย
ใช่ครับ
นี่อยากถามนิดนึงว่าเราใช้ปลากระพงแดงปลากระพงดำได้ไหมแบบเนี้ย
ก็ได้อยู่ครับตัวเนื้อหนังมันจะเหมือนกันแต่ว่าตัวปลากระพงขาวอะครับไขมันมันจะน้อยกว่า
ครับ อ๋อจริงๆขึ้นอยู่กับไขมันด้วยใช่ไหมจริงๆหนังปลาที่ผมเคยกินก็จะมีปลาพวกหนังปลาแซลมอนที่เขาทำกันทั่วไป
ใช่ ใช่ครับ ครับ มีหนังปลาแซลมอนหนังปลาคอสอะไรพวกเนี้ยครับ
แล้วมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ก็คือนะครับอย่างที่บอกก็คือเป็นตัวน้ำมันในตัวปลาครับ ครับ
อืม
เพราะว่า ถ้ายิ่งน้ำมันเยอะอะครับมันจะไม่กรอบ
ครับ
เราก็ต้องเอาตัวน้ำมันในหนังเนี่ยออกให้เยอะที่สุดด้วยการตากแห้ง
อืมครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์นี้มีกี่รูปแบบครับมีเยอะไหมนอกจากที่จะเป็นหนังปลา กระพงขาวทอดกรอบแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีเป็นหนังปลากระพงนะครับแล้วก็เป็นแครกเกอร์เนื้อปลากระพงครับแล้วก็เค้กปลากระพงครับ
ครับ ครับ เฮ้ยมีเค้กด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยทุกคน Amazing เรื่องเค้กมากเลยคือจริงๆแล้วเค้กเนี่ยผมเคยได้ยินเค้กปลาช่อนที่สิงห์บุรีนะแล้วที่นี่คือก็จะมีเค้กปลากระพงเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
อันนี้คือพ่อกับแม่เป็นคนต้นคิดเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างเค้กรสชาติมันเป็นยังไงครับ
ก็คือตัวเค้กเลยครับเราจะเอาเนื้อปลาเนี่ยมา ตากให้แห้งก่อน
ครับ
แล้วก็ไปบดให้มันเป็นผงแล้วก็ผสมกับแป้งแล้วก็ ทำตามขั้นตอนวิธีของเค้กเลย
อืมแล้วแบบนี้ลักษณะราคาของผลิตภัณฑ์เราเป็นยังไงบ้างครับในแต่ละอย่างอย่างเช่นอะหนังปลานี้มันราคาแพงไหม
หนังปลาก็ถุงละ25 บาทครับ
ถุงละ25 บาทถูกมาก
ใช่
โหแล้วอย่างอื่นอะอย่างเค้กอะไรเงี้ยครับ
เค้กก็จะกล่องละ100 บาทครับหนึ่งกล่องมี6ลูก
มันจะเป็นแบบว่าก้อนเล็กๆอ๋อเป็นคัพเค้กเล็กๆอ๋อคือข้างในนั้นก็จะมีส่วนผสมของเนื้อปลากระพงเท่านั้นอ๋อ
เป็นคัพเค้กคัพเค้กใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แล้วนอกจากนี้เราเคยแบบว่าคิดที่จะเป็นแบบปลาอื่นบ้างไหมนอกจากอะปลากระพงนี้เป็นปลาพื้นที่แล้วยังมีปลาอื่นอีกไหมที่สามารถเอามาทำได้ปลาเก๋าปลาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันก็ทำได้อะครับทำได้หมดทุกปลาเลยเพราะว่าจุดเริ่มต้นที่ผมเคยลองกินก่อนก็คือเป็นเค้กหมูย่างตรัง
ฮะ
ใช่
เค้กหมูย่างตังอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ทีเนี้ยก็เลยมาพูดคุยกับคุณแม่ดูเขาก็เลยนำลองมาทำกันดู
ครับผมเฮ้ยพี่พีเอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเราต้องคุยกันยาวแน่เลยเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งชิลๆคุยกันดีกว่าครับ
ใช่ ได้ครับผม
ไปกันดีกว่าไป
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
กลับมาในเบรกนี้นะโอ้โหพี่พีเกาะยอนี่ถือว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะ
ใช่ครับ
นี่คือมานั่งแบบในที่ร่มๆแบบนี้คือแบบว่าลมโกรกดีมากๆเลยเนาะแล้วที่สำคัญคือ
ใช่
มันเป็นทะเลสาบใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นทะเลสาบ
ที่แบบ ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ปะ
ใหญ่ที่สุดครับ
ยาวไปถึงพัทลุงเอ้ย
อย่าใช่ครับไปถึงพัทลุงไปเลย
เออพัทลุง คือแบบว่ามันเป็นแหล่งน้ำจืดหรือว่าน้ำกร่อยนะ
น้ำกร่อยครับ
น้ำกร่อย
ใช่ครับมันจะเป็นสามน้ำ
ซึ่ง สามน้ำเลย
จืดเค็มแล้วก็กร่อย
ซึ่งที่นี่เนี่ยมีปลากระพงนี่แหละที่ขึ้นชื่อที่บอกว่าอยู่มากพี่พีครับแล้วขั้นตอนการผลิตเริ่มต้นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อะจากที่เราจับปลามาแล้วเนี่ย
ครับ
มันทำยังไงครับมันเกิดได้ยังไง
ก็คือเราจะจับปลามานะครับ เนื้อปลาเนี่ยโรงงานเขาจะเอาไปทำเป็นเนื้อปลาชุบเกล็ดขนมปัง
ครับ
ก็คือจะเข้าเครื่องเป็นเครื่องจักรเลยครับแล้วก็จะเป็นเครื่องที่ลอกหนังกับเนื้อแยกออกจากกัน
ครับ อืม
ตัวเนื้อเขาก็นำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวหนังเนี่ยมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยคุณพ่อเขาก็เห็น ถึงเนี่ยคือมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรครับ
ไม่ได้ใช้อะไร
ใช่ครับก็เลยนำมาเป็นง่ายๆก็คือแปรรูป
แปรรูป
ใช่ครับ พอเราแล่หนังออกมาปุ๊บ
ครับ
เราก็จะทำการขอดเกล็ดออก
ขอดเกล็ด
ใช่ครับ
คือขอดเกล็ดก่อนที่จะแบบเอาหนัง หรือว่า
อ่า เอาหนังออกมาแล้วพี่ใช่ครับแยกกันเนื้อกับหนังแล้วทีนี้เราก็จะขอดเกล็ดแล้วก็มันจะมีเศษเนื้อที่ติดอยู่ข้างในเราก็จะขูดทิ้งไปก็คือจะเป็นตัวหนังปลาสดเลย
เอาหนังออกมาแล้วแล้วก็ขอดมัน อืม ครับ
ครับจากนั้นเราก็นำไปคลุกเครื่องก็คือจะเป็นเครื่องแบบแนวสมุนไพรก็คือ
อันนี้แบบสดๆก่อน
ใช่ครับจะเป็นพริกไทยเกลือแล้วก็หัวกระเทียม
ครับ อืม
ซีอิ๊ว
อืม
ครับแล้วก็เพื่อดับกลิ่นคาวของตัวปลาด้วย
อืม
จากนั้นเราคลุกเครื่องเสร็จนะครับเราก็นำไปตากแดด ตากแดดก็ประมาณ2วันครับ
ตากแดด โอ้เดี๋ยวก่อนนะ2 วันนี้เราเริ่มตากตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
ก็ ถ้า งานเช้าก็คือตากตั้งแต่เช้าไปจนถึงเย็นเลยจนเก็บอะครับเก็บเย็นก็มาตากอีกทีตอนเช้าหนึ่ง
อืม ก็คือเรียกได้ว่าประมาณสัก10ประมาณ9 ชั่วโมงแต่หนึ่งวันอ่ะ9
อ่า
ชั่วโมงวันละ 9 ชั่วโมงก็ประมาณเออ
อ่าครับ 10 กว่าเกือบ 20
อ๋อก็คืออย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็พอหนังปลามันจะเป็นชิ้นใหญ่ใช่ครับทั้งตัวพอมันแห้งอ่ะเราจะนำไปตัด ให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ในเครื่องตัดพอเราใส่ในเครื่องตัดมันจะออกมาเป็นชิ้นเล็ก
อ๋อ
พอตัดชิ้นเสร็จปุ๊บเราก็จะ เก็บแพ็คไว้จนมีออเดอร์หรือมีลูกค้าสั่งเข้ามาครับเราจะนำหนังปลาที่ตัดแล้วเนี่ยไปตากอีกทีหนึ่ง
อ๋อก็คือตอนนี้มันก็แห้งแล้วล่ะ
ใช่ครับ
มันแห้งแล้วแต่ก็คือมันจะใกล้ๆกับเหมือนเราทอดหรือยังหรือว่าใกล้แล้ว
ยังครับยัง ก็คือเนี่ยพอตัดชิ้นเสร็จพอเอาไปตากอะครับ
ยัง
สักประมาณ 3-4 ชั่วโมง
ครับ
ที่โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ครับแล้ว
อ๋อก็คือเราต้องไปตากในนั้นอีกตอนที่เราเก็บเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาเก็บยากไหมครับเวลาที่ตากมาแล้วเก็บยังไง
ก็ อย่าให้มีที่ชื้นอย่างเดียวครับ
ก็คือ
ก็คือเก็บในที่แห้ง
เก็บในที่แห้งเลย
ใช่ครับ
ถ้าอบไปด้วยได้ไหม
อบนี่ไม่แนะนำครับจะใช้เป็น แดดดีสุด
อ๋อครับ
ให้มันอย่าให้มันร้อนชื้นนะครับให้มันร้อนแบบแห้งสนิทดีกว่า
ครับ แล้วพอหลังจากนั้นทำไงต่อครับพอเราเอามา
ก็ หลัง
ตากอีกทีนึง
ตากอีกทีหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็จะพนักงานเราก็จะไปเก็บมาแล้วก็นำมาทอด
ครับ อืม
พอนำมาทอดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปคลุกเครื่องปรุงรส
ครับ
ครับพอคลุกเครื่องปรุงรสเสร็จเราจะเอาไปใส่ในเครื่องสลัดน้ำมัน
เครื่องสลัดน้ำมันก็คือว่าเวลาทอดมาเนี่ยหนังปลามันอาจจะแบบอมน้ำมันมา
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ พอสลัดน้ำมันเสร็จปุ๊บเราจะเข้าเตาอบอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อให้มันกรอบนานขึ้น
อืม
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ก็นำไปบรรจุภัณฑ์
อ๋อโหจริงๆกรรมวิธีนี้เยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้ออกมาสักหน่งห่อ
ใช่ครับ หนึ่งห่อึ ใช่
แล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปทำวิสาหกิจชุมชนมาเนี่ยอย่างที่บอกถ้าสมมุติว่าเนี่ยกิจการเราขยายมากขึ้นเนี่ยเราใช้คนแล้วเรามีการจัดการหรือว่ามีการกระจายรายได้ยังไงบ้างอะ
ครับ ก็คืออันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือ การ ช่วยซื้อเนี่ยครับ วัตถุดิบจากผู้คนในชุมชน
ครับ
ครับแล้วก็อันดับต่อมาก็คือ การช่วยคนที่ว่างงานในชุมชนนะครับ
อืม
มีงานมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้ให้กับครอบครัว
อืม
แล้วก็เหมือนร้านของฝากที่เกาะยอจะเยอะ
ครับ
เราก็จะนำสินค้าเนี่ยไปฝากเขา
อืม
ฝากเขาขาย เพื่อเหมือนคนขับไปขับมาขับรถผ่านก็คือจะแวะซื้อกันครับผม
อืมซึ่งเป็นของ OTOP ขึ้นชื่อเอาจริงๆตอนนี้ก็คือว่าเป็นที่แพร่หลายแล้วล่ะทั่วประเทศเลยนะเพราะว่ามันส่งไปเคยส่งไปไกลถึงแค่ไหนบ้างนะ
ใช่ขึ้นชื่อในจังหวัดสงขลาครับ ใช่ครับ ครับ เกาหลีครับ
โอ้ไปเกาหลีแล้วทุกคนถือว่าหนังปลากระพงนี้โกอินเตอร์แล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วคือในอนาคตก็จะแบบว่าไปต่อเรื่อยๆ
ใช่ครับพยายามจะกระจายสินค้าให้มากขึ้นจะ
อืม
ทำให้เป็นที่รู้จักของ ทุกคนมากขึ้น
และนอกจากนี้อะครับนอกจากที่จะเป็นหนังปลาแล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เรากำลังมีการคิดค้นมีอะไรอีกไหม
ก็จะเป็นเค้กปลากระพงครับ
อืม
แล้วก็แครกเกอร์เนื้อปลากระพงครับ
แครกเกอร์
ใช่ครับแล้วจะจริงๆจะมีเป็นกระเพาะปลากระพงทอดด้วย
เฮ้ยกระเพาะปลากระพง
ใช่
ก็คือเวลาแบบตัดไส้ออกมาก็เอากระเพาะปลามันคล้ายๆกระเพาะปลาที่เรากินเลยปะ
ใช่ครับ ใช่ถุงลมอะครับพี่จริงๆมันก็คือถุงลมแล้วก็นำมาทอดเหมือนกันทำเหมือนกับ
อ๋อ
วิธีทำหนังปลาเลย
โหนี่ทุกคนจริงๆเรียกได้ว่ามันครบเครื่องเลยนะสามารถใช้ได้ทุกชิ้นส่วนเลยเนาะของปลากระพง
ใช่ครับพยายามใช้เขาเรียกว่าวัตถุดิบให้คุ้มค่าที่สุด
อืมแน่นอนล่ะครับในการที่เราจะมีประโยชน์ทุกอย่างมากที่สุดเนี่ยมันต้องเกิดปัญหาแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยเล่าช่วงหน้าว่าจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวติดตามกันครับ
ใช่
สนับสนุนโดย
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ใหม่ ไส้กรอกซีพี ซิกเนเจอร์ ลองเลย
ครับผมและกลับมาในเบรกนี้นะครับแน่นอนเลยครับในการทำธุรกิจครับพี่พี
ครับ
มันต้องมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคในการที่จะแบบว่าเข้ามาทำให้เราเนี่ย คิดไม่ตก นะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆมันมีอะไรบ้างครับเวลาปัญหาที่เกิดขึ้นมา
ถ้าเป็นปัญหานะครับที่ก็คือปัญหาแรกเลยเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็คือเกี่ยวกับสภาพอากาศนะครับ เพราะว่าหนังปลาแล้วเนี่ยต้องใช้
อืม
ความร้อนของแดดนะครับในการทำให้มันแห้ง
อ๋อ
ครับแล้วที่
แล้วแล้ววิธีอื่นนี่คือนอกจากที่แสงแดดแล้วมันจะมีวิธีอื่นได้ไหมฮะหรือว่ามันก็จะไม่ดีเท่าแดด
จากการที่ทดลองมาครับมันจะแห้งไม่ดีเท่ากับแดด
อ๋อ
ใช่ครับมันจะ คือตัวหนังปลาสดอะครับมันจะมีความชื้น
ครับ
แล้วทีเนี้ยคือเราต้องการให้มันแห้งสนิท
ครับ
ใช่ครับเพื่อเอาไขมันในหนังปลาออกไปด้วย
อืม
ใช่ซึ่งในภาคใต้อะครับในช่วงปลายปีอะครับมันจะเป็นฤดูฝนแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็เลยมีปัญหาตรงเนี้ยครับ
คือประมาณกี่เดือนได้ครับที่มีปัญหา
ประมาณ3 ถึง 4 เดือนครับ
3-4 เดือนเรามีการแก้ไขปัญหายังไงอ่ะเวลาเกิดอย่างนี้มากขึ้น
ใช่ ก็คือถ้ามันเป็นหนังปลาตัวสดอะครับเราจะแก้ไขด้วยการที่ว่าเราจะทำการสต็อกให้เยอะที่สุดก่อนจะถึงฤดูฝน
ครับ อ๋อ
ใช่ครับส่วน หนังปลาที่แห้งแล้วอะครับเราจะต้องเอาไปตากอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแห้งสนิท
ครับ อืม
แต่เราจะแก้ปัญหาด้วยการ เราจะมีโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์
อ๋อก็คือการฝนนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ยผมเนี่ยนะไปสัมภาษณ์หลาย ๆ ที่นะพี่ๆผมก็มีปัญหาเรื่องโควิดไปนู่นนี่ไม่ได้ของพี่พีมีบ้างไหม
ก็มีครับมีผลกระทบครับเพราะว่าการ
อืม
เอาสินค้าของเราออกไปอะครับมันต้องมาจากงานแฟร์หรืองานจัดบูธ
ครับ อืม
แล้วทีนี้พอช่วงโควิดอะครับเราก็จัดงานไม่ได้
ครับ
ใช่ครับเราก็เลยมีกระทบปัญหา
แล้วมีการแก้ไขปัญหายังไงพอเราแบบไม่ได้ออกบูธแล้วเนี่ยขายสินค้าไม่ได้เลยทำไงครับ
ก็คือการแก้ปัญหาก็คือเราจะนำมาเป็นเปิดตลาดออนไลน์แทนก็คือ
อ๋อ
มีหน้าเพจมีเป็นการไลฟ์สดอะไรแบบเนี้ยครับ
จริงๆผมว่ามองว่าการที่แบบเราอาจจะมีวิธีออนไลน์นี่ยังไม่พอใช่ไหมแล้วยังมีหน่วยงานอะไรที่เข้ามาช่วยเหลืออีกเพราะว่านอกจากว่าเราอาจจะแบบอุ๊ยพยายามไลฟ์สดขายเองแล้วมีเพจหน้าเพจเองแล้วมันต้องมีหน่วยงานใช่ไหมที่เข้ามาช่วยเหลือนี่คือมีหน่วยงานอะไรบ้างครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นของปตทครับที่สร้าง
อืม
เว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อในการช็อปออนไลน์
ครับ
เราก็สามารถนำสินค้าไปฝากขายได้ทำให้เรามีช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ผมกับพี่สาวคือเป็นเจนต่อมาแล้ว
ครับ
ต้องการที่จะนำสินค้าตัวเนี้ยปรับปรุงใหม่ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจหรือ รูปแบบผลิตภัณฑ์ก็ตามครับเพื่อที่จะเข้าพวกห้างสรรพสินค้าหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเซเว่นอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ
เพื่อที่ต้องการจะให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
แล้วสุดท้ายแล้วอยากฝากอะไรถึงปตทบ้างครับคือที่เขาเข้ามามีส่วนร่วมหรือว่าช่วยเหลือเรา
ก็ ขอบคุณนะครับที่เพิ่มช่องทางการตลาดของเราให้กว้างขวางมากขึ้นทำให้เป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นนะครับเพิ่มยอดขายให้กับ ชุมชนผมนะครับขอบคุณครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็คือเป็นเพจนะครับหนังปลากระพงขาวทอดกรอบเลทองครับ
อืมชื่อว่าเป็นเลทองเลยได้หมดเลยนะ
ใช่ครับ TikTok เป็นหนังปลากระพงขาวทอดกรอบตาเลทองเหมือนกันครับ
อ๋อก็คือ
ชื่อเดียวกันเลย
เราต้องพิมพ์ว่า
หนังปลากระพงขาวทอดกรอบ
หนังปลากระพงขาวทอดกรอบตาเลทองหรือว่าถ้า
ตาเลทอง
search ว่าเลทองอย่างเดียวขึ้นไหม
อาจจะขึ้นครับอาจจะขึ้นเพราะมีเป็นแบรนด์เดียวแล้วก็เป็นเบอร์ติดต่อ
อาจจะขึ้น อ๋อ เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็081ครับ898 6535ครับ
เอาละครับทุกคนโอ้โหวันนี้นะครับเราได้รับความรู้มากมายเลยใครจะไปเชื่อว่ากับแค่หนังปลาแค่นี้ครับเนี่ย หนังปลาแบบนี้นะครับสามารถสร้างมูลค่าให้กับครอบครัวให้กับชุมชนได้และที่สำคัญคือเขามีการแก้ไขปัญหาที่ทำให้ทุกคนเนี่ย ฟื้นฟูแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็สามารถทำให้สภาพแวดล้อมของเขานี่ดีขึ้นเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ปล่อยปละละเลยอะไรเลยนะครับผมและสำหรับใครที่มีฝันนะครับอย่าลืมติดตามร้อยอาชีพพลิกฝันนะครับทุกวันเสาร์เวลา 6:30 นทางช่องไทยรัฐทีวี 32 นะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ อุ๊ยขอกินอีกขอกินอีกอร่อย
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับโครงการ GSB Smart Franchise จากธนาคารออมสิน ซึ่งโครงการนี้จะเข้ามาช่วยพัฒนาธุรกิจด้านการสร้างองค์ความรู้ การบริหารจัดการ และการสร้างมาตรฐานแฟรนไชส์แบบครบวงจรนั่นเองครับ และในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจอะไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่ Math Talent by ดรหญิงครับ เป็นสถาบันที่เน้นการสอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และ coding ครับ ซึ่งเน้นการสอนผ่านการทดลองของเล่นเกม และกิจกรรมต่างๆ ให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละช่วงวัยนั่นเองครับ ซึ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Selected GSB Smart Franchise 2023 จากธนาคารออมสินครับ ดรหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดรหญิงนะคะ ดรวรงค์ศรีกุลกูลค่ะ เป็นผู้ก่อตั้ง Math Talent by ดรหญิง ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 ทศวรรษหรือ 10 ปี 22 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ
ดรหญิงครับช่วยเล่าถึงความเป็นมาของ Math Talent by ดรหญิงหน่อยได้ไหมครับ
ที่แห่งนี้นะคะเกิดจากความรักโดยตอนเด็กๆอะค่ะหญิงอะไม่ค่อยเก่งคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะเราก็หาเกมของเล่นกิจกรรมมาทำให้เราเก่งขึ้น และหญิงก็กลายเป็นที่หนึ่งของห้อง แล้วก็มีความฝันค่ะ ที่อยากให้เด็กที่ไม่เก่งคณิตศาสตร์เนี่ยเก่งคณิตศาสตร์เหมือนเรา พอเรียนจบใช่ไหมคะก็เอามาเปิดโรงเรียนนี้ค่ะ เรามีการวิจัยและพัฒนาหลักสูตรที่ให้เหมาะกับเด็กไทย พอเราพัฒนาเรียบร้อยแล้วอ่ะเราก็ส่งไปที่ประเทศฟินแลนด์
ครับ
ให้รับรองหลักสูตรและวิธีการสอนของเรา ซึ่งประเทศฟินแลนด์ถือว่าเป็นประเทศที่การศึกษาดีที่สุดในโลกค่ะ
หลังจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการของธนาคารออมสินนะครับ เราได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
สิ่งที่ได้รับจริงๆจากธนาคารออมสินเนี่ยประทับใจวิทยากร ซึ่งวิทยากรถือว่าเป็นวิทยากรระดับประเทศที่หาตัวจับยากได้ และเอามารวมกันอยู่ในโครงการนี้ภายใน 4 วันทำให้เราได้กลับมามองตัวเองว่าโอเค จากประสบการณ์ของท่านที่ท่านแลกเปลี่ยนมา เราจะต้องเอามาพัฒนาปรับปรุง
ก็มาประยุกต์ใช้เป็นแบบในของเรานั่นเองนะฮะถ้ามีท่านใดที่สนใจอยากจะลงทุนในธุรกิจนี้สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนได้บ้าง
ได้ที่เว็บไซต์นะคะ mathtalentschool.com หรือ Line OA นะคะ ตัว dot นะคะ ตัว at sign แล้วก็ math talent ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการ GSB Smart Franchise แต่จะเป็นธุรกิจอะไรนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับ ขอขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทย มีอาชีพ มีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ผมและดรหญิงต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน
สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา7-Eleven
ผลิตภัณฑ์อาหาร CP